Omelet Kids Club อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะอยู่ช่อง Omelet Kids Club วันนี้เราจะไปร้านยายกันนะ
จะต้องบอกว่าช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีนะครับ เราก็ได้ขายรถไปเรียบร้อยนะ ต้องใช้มอเตอร์ไซค์นะครับผมตอนนี้
แต่มันมีอีกรสหนึ่งไม่ใช่
ไม่มีครับ ยังไม่ได้ซื้อครับ ไม่มีตังค์ซื้อด้วยครับ แค่คิดว่าจะซื้อนะ เดี๋ยวเราไปร้านยายซื้อขนมแบบจุกจิกจุกจิกกันนะครับ ออมเล็ตไม่ได้ไปร้านยายนานแล้วนะใช่ไหมใช่ไหม
หนูไปอย่างคนเดียว
เออแล้วตังค์เราก็มีน้อยด้วยนะวันนี้นะ ไป
งบน้อย
ไปกัน ไปไม่เอาขึ้นมาเดี๋ยวเราไปร้านยายกัน
งบน้อยกินแบบประหยัด งบเท่าไหร่พ่อเอ็ม
งบเท่าไหร่ไม่รู้อ่ะ เอาเหรียญเอาเหรียญเหรียญมาเอาเหรียญเหรียญมาเฉย
ยี่สิบคนละยี่สิบ
เอาเหรอ
อ่าแม่เอาขึ้นมา
โอเคค่ะ ออมเล็ตทำดีค่ะ
เออพอพอ พอปิดเทอมก็ไม่ค่อยได้มาร้านยายนะ ตอนนี้เย็นละ
ดีนะยายไม่ปิดร้านก่อน
เออยังไม่ปิด วันนี้มันฝนตกมันเย็นไว อ่ะ งบน้อยวันนี้
งบน้อย
คบคนจนออมเล็ตไม่อยากเป็นคนจน
ออมเล็ตอยากเป็นคนจนไหม
แม่ดูแมวดิ ดูแมวไทยดิวิเชียรมาศ
วิเชียรมาศนะเอาไปประกวดด้วยนะพ่อเอ็ม
อ่ะเดี๋ยวดูงบก่อนเดี๋ยวเท่าไหร่ เอาเหรียญมาอยู่
เท่าไหร่คะ
ไม่รู้เหมือนกันเอาต้องใช้เหรียญแล้วช่วงนี้
โอ้โหพ่อเอ็ม กระปุกมาเลยเหรอ ถึงว่าทำไมมันไวจัง
นี่ ในนี้แม่ว่าเท่าไหร่
โอ้ย อันนี้ประมาณสองสามร้อย
เกิน
จริงเหรอ มีเหรียญสิบด้วยเหรอ
น่าจะน่าเสียสิบเยอะ น่าจะมีห้า
อ๋อ นึกว่าเหรียญบาท
น่าจะมีสี่ห้าร้อย
ประมาณห้าร้อยอ่ะ
แต่แบงค์หมดแล้ว เอาไปใช้หมดแล้ว เอาไปซื้อกับข้าวหมดแล้ว
ใช่
ยายเอาโค้กขวดแก้วใส่น้ำแข็งหน่อยครับ น้ำแข็งสด
มาดู แอบดูออมเล็ตกับเฌอเบ็ทดีกว่า
เอาเลือกอะไรกัน
ไปกดของเขาได้ยังไงเธอ
ไปกดเล่นทุกอันเลยเขาก็พังหมด
ไม่ได้ พังขึ้นมาทำไงอ่ะ ยายต้องรับผิดชอบนะ เออ
คนอื่นเขามาเล่นต่อไม่ได้นะ
เออ
ไหนมีของเล่นอะไรอัปเดตบ้างออมเล็ตช่วงนี้อะไรเขาฮิตอะไรบ้าง
เออ
เขาฮิตนี่ปะ
ฮิตอะไรบ้าง
ไม่รู้อะลองลองตามน้องมาผมไม่ค่อยได้จับ
ไม่รู้
คืออะไรอ่ะ อ๋อ แป้นคีย์บอร์ดเหรอ อ๋อพวงกุญแจคีย์บอร์ด เอาไหมล่ะ โอ้โห อะไรยี่ห้ามีไฟไหม
ไม่มันมีไฟแต่ขายใน TikTok
ป้าดูดูแมวเลยทำหน้า
อ๋อ แมววันนั้นเอาอาหารเม็ดมาให้มันด้วยนะ
อืม
ป้าซื้อดิ
อ่ะซื้ออะไรเลือกเลยเลือกเลย
เอาอะไรคะ
เดี๋ยวยายก็ปิดร้านแล้วเพิ่มได้ของที่เพิ่มต้องการแล้ว
กี่บาทอ่ะ
เราจะชิม ขอชิมหน่อย โอ้
เดี๋ยวเรามาดิ
ชื่นใจอย่างนี้ นี่เอง
ออมเล็ตนะครับ เลือกไม่ได้นะครับ
อ่ะพ่อเอ็ม คิดมากเหลือเกิน ฮะ ทำไมคิดมากจัง กินอีกแล้วเหรอ อันนี้ไม่ให้อยู่ในบ้านนะ ถ้ากินอ่ะลูก มันเหม็นเหม็น
ไหนอันไหนมีถึงอันไหน
หมาล่าค่ะ
ไม่เอาอ่ะ
ไม่เอาแล้ว เลิกกินแล้วลุง กินตลอดเลย
ร้าน
กินอะไรอ่ะเฌอเบ็ทอ่ะ เอาอะไรคะ ดูออมเล็ตก็ยืน นานแล้ว ยังไม่มีใครได้อะไรพ่อเอ็มหมดเวลากลับบ้าน
หมาเร็วขนาดนั้น
อ้าว ช้าเองอ่ะ
ในช่วงนี้พ่อเอ็มจะทำเป็นคอนเทนต์คนจนให้ลูกฝึกลำบากนะครับแต่เพิ่มจะลองแบบเอาข้าวมาสามเมนู ข้าวคลุกน้ำปลา ข้าวคลุกเกลือ
ปลากระป๋อง
แล้วก็ข้าวคลุกนมข้น แล้วให้เขาให้เขาชิม
โอ้ยพ่อเอ็ม อันนั้นกินไม่ลงเลย
กินได้ทุกอย่าง
น้ำตาลก็ได้มั้ง
น้ำตาลไม่เอาไม่เคยกินเหรอไม่เคยกินน้ำตาลเหรอ
เอาน้ำตาลทรายเคยกินน้ำตาลทราย หรือก็น้ำตาล
อ่ะ เร็วลูกหยิบเลยเร็วหยิบอะไรก็หยิบเลยเร็ว
ปี๊บแต่เป็นก้อนๆนะ หรือเขาเรียกอย่างน้ำตาลปึกพ่อเอ็มเคยกินไหม
แต่สมัยแม่อุ๊อะโรยพริกป่นเลยไม่ใช่เหรอ พริกป่นน้ำปลาทำ
มันจะขนาดนั้น
เดี๋ยวลองไหมคอนเทนต์นี้ลองไหม
ได้อยู่นะ
อ่าได้เดี๋ยวจัดไป
เอาอะไรคะ
เนี้ยเดียวอ่ะเอาเนี้ยเดียว
อันเดียวพอนะ
ไม่
งบประหยัด
แกะอันนี้หน่อยอันหนึ่ง
อ่า
เอาไม่เอาอะไร
อุ้ย จะไปทำขาด
เร็วเร็ว
มาไม่
กินอะไร
เอา อะไรของเธอเนี่ยหืม
เอาเอาขวดมาใส่นี่ก่อน
หืม เอายายรอนานแล้ว อันนี้ไม่ได้สงสารใครแล้วนะ สงสารยายรอนานเกินนี่ก็
เปิดมาขวดหนึ่งมาเทใส่นี่มา
นี่กินเป๊ปซี่หมด หมดไปแล้วอ่ะ
เปิดมาเปิดมาขวดหนึ่งเลย
อันหนึ่งขวด
ไม่เอาที่ขวดแก้วดิเอาขวดแก้ว
เป็นขวดแก้วค่ะ เพราะเรากินใส่น้ำแข็งแล้วกินขวดแก้วก็พอแล้วลูก อืม
แต่ในตังค์พ่อเอ็มใช่ปะ
เปิดค่ะ เปิดค่ะลูก เปิดค่ะ ซ้อมมาฝึกงานกับยายดีกว่าออมเล็ต ช่วยยายขายของเอาไหม เอาไหม
ไม่เอาค่าแรง
ไม่เอาค่าแรง เอาไหมยาย รับเด็กฝึกงานไหม
ฟ้าใส
อย่าให้ยายนั่งสั่งบนเก้าอี้เนี้ย ให้ออมเล็ตกับเฌอเบ็ทเป็นคน เป็น เป็นคนผู้ช่วย
เดี๋ยวเที่ยงเที่ยงเอาข้าวมาส่ง
โอเคไหม
แต่ยายมีไข่ให้กินทั้งวัน
เออ ให้ยายทอดไข่ให้กินก็ได้
ไปไปเอาอะไรไหมไม่เอาก็เปลี่ยนไปเลย
มาไปนะไปนะไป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 
นี่เอาของเล่นเพลินเลยครับ
ทำไม เวลาถ่ายคลิปเราต้องบอกว่า ให้เวลาห้านาทีสิบนาที เพราะเป็นสภาพแบบนี้นะคะทุกคน คือเดินทั่วร้านก็ยังไม่หยิบ คิดไม่ได้ว่าจะซื้ออะไรดี เพราะว่างบที่จำกัดของเราด้วยนะคะ
ไม่ได้ ร้านไหน
อันนี้
อันนี้มันอยู่ได้กี่วันนะยาย
ฮะ สามวัน
อันนี้วันแรกเหรอหรือว่าอัน
ใช่วันแรกวันแรก
นี้น่ากินนะเนี่ยเนยสด
แล้วแต่พ่อเอ็มจะกิน
เอานี้ด้วยเพิ่มมาไว้ที่บ้านเผื่อหิวตอนดึก
อ่ะ
เอาเบ็ดระวังนะ
เอาขวดคืนยายไปสิเอาใส่นี้มาเลย วางพอแล้วจะเป็นไปเก็บกันว่า
ได้ยังคะ อันนี้ก็เป็นทางผ่านของเรานะ นี่หมู่บ้านของเรานะคะ อยู่หลังหมู่บ้าน
ไหนออมเล็ตได้อะไรบ้าง
ได้อะไรบ้างคะ
เอาไปไปคิดเงินเลยอ่ะคนละถุงเลย
ออมเล็ตเสื้อลูกอะเลอะไปหมดแล้วค่ะ
ลูกเหลือนะลูกเหลือตังค์สี่บาท
อ้าว เธอเอาตังมาเองเหรอ ไม่ได้พ่อไม่ได้จ่ายให้เหรอ
นี่ก็ไม่ได้เอาตังค์มาเนี่ย
เออ พ่อเอาตังมาให้ ถึงว่าเลือกนานจัง
ตอนแรกเขาคิดว่าเขาต้องใช้ตังค์ตัวเอง
เออ พ่อเป็นคนจ่ายค่ะ
เอาไปจ่ายไปคิดเงินเลย
อ่าไปจ่ายเลย เอาที่ตัวเองกินสมฐานะพอนะลูกนะ ไม่ต้องกินเยอะ
โค้กสองขวดน้ำแข็ง
ไป
เสียเสียเสียเงินเหรียญ
เสี่ยเอ็มเงินเหรียญ
เอาคืนยายไปสิ
คืนยายไป
เท่าไหร่นะครับ แพงของเฌอเบ็ทแน่เลยว่าเนี่ย
จะเป็นสี่สิบจะเป็นสี่สิบ
โอ้โห
<laughs> เอาไปเลยไปเลย ไม่ไม่เขาคิดตังค์ไปแล้ว เขาคิดตังค์ไปแล้วลูก เขาคิดตังค์ไปแล้ว
สิบ อันนี้เจ็ดสิบยายนับก่อนนะ
โอ้โห ซื้อแล้วคืนไม่ได้นะลูก เข้าใจไหม
ทำไมจะต้องแปดสิบเอ้ยสี่สิบ
เอาทำไม
เขาบอกให้หยิบไงไม่หยิบเอง
ไม่ไป พูดเอง แต่ตอนนี้หมดเวลาแล้วไม่ได้แล้วค่ะ
แต่อันนี้ก็หยิบอันนี้ก็หยิบไม่คิด ชีวิต
no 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 ไม่ได้แล้วค่ะ
อ่าอันนี้อีกสิบเอ็ด ครบไหมครับ
มันเก็บมาไม่ใช่เหรอ
เก็บไปแล้ว
เก็บไปห้าบาทเองไม่เป็นไรปะ
ไปเร็ว โอเคนะพ่อเอ็ม ปิดคลิปให้หน่อยค่ะ
เอ็มว่า เดี๋ยวต่อไปจะเป็นคอนเทนต์ ลำบากยามปิดเทอมแล้วก็จะให้ไปเก็บเก็บเก็บเนี่ยแล้วก็เราไปลองไปขายดูว่ามันหาเงินยากแค่ไหน นะ
จะไปขายที่ไหน
ไม่ต้องเลยเดี๋ยวเดี๋ยวมาหาหาเก็บหาเก็บเนี่ยแล้วก็ไปขายปากซอยร้านเรามีของเก่า
ใช่ ห้าบาทสิบบาทก็ได้ ช่วงปิดเทอมนะ โอเค ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่อง Omelet Kids Club ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ
ไม่ต่อต้านแล้วหยิบเยอะแล้วทำเป็นงอนอีกแล้วนิสัยไม่ดี
บาย เงี้ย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 